สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะเราก็มาเพิ่มเติมสีสันนะคะให้เสร็จเรียบร้อยกันนะคะครูปูก็จะใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะมาลง ผมนะคะผมนะคะช่วงผมนะคะ เราก็จะ ระบายสีผมกันนะคะด้วยสี น้ำตาลนะคะเน้น สีผมกันเลยนะคะเดี๋ยวมัน คลิปนี้นะคะครูปูก็จะระบายสีให้ชมกันต่อนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะคะที่ว่าซุปเปอร์แมนหนุ่มน้อยซุปเปอร์แมนนะคะ ก็ถ้า เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลองย้อนกลับไปนะคะ ชมคลิปที่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมา แต่งแต้มสีสันของผมกันนะคะให้ มีมิติมากขึ้นนะคะครูก็จะลงสีผมนะคะใช้พู่กันเบอร์ใหญ่นะคะลง สีผมนะคะ ก็มาเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปสีน้ำนะคะ ในสไตล์ของครูปูเองนะคะ จากการ ที่เรา ฝึกฝนมานะคะ อาจจะยัง ไม่ เพอร์เฟกเท่าไหร่นะคะแต่ก็ อยากจะแบ่งปันนะคะให้กับทุกคนนะคะ ครูปูก็ มาแบ่งปันนะคะทักษะวิธีการนะคะในการ วาดรูปให้กับทุกคนนะคะทุกคนจะได้ นำไป ปรับใช้นะคะสำหรับ งานของเรานะคะ นี่ก็ลง ช่วงผมนะคะ ตอนนี้เราก็มาเน้นเข้ม ช่วงคิ้วกันเลยนะคะให้ ดูโดดเด่นขึ้นมานะคะคิ้วกับตาเขาจะเด่นนะคะพระเอกหนุ่มน้อยซุปเปอร์แมนนะคะ คิ้วกับดวงตานะคะ เราก็ลง นะคะให้ ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ ระบายนะคะ ขออภัยนะคะมีเสียงรถ ผ่านแทรกเข้ามานะคะ เราก็ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ สีผมนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะสีน้ำตาลเข้ม ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ ผมจะแบบอยากโศกหน่อยๆนะคะ ลอง ฝึกกันดูนะคะ เราก็จะได้ เส้นผมนะคะ สลวยนะคะ เส้นผมสลวยเกิดจากการที่เราตวัดพู่กันนะคะ ให้ แหลมคมนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ปลายพู่กันนะคะ ตวัดให้แบบ เรียว เรียวเล็ก <laughs> ตวัดให้แบบเรียวเล็ก ครูปูจะหัวเราะอะไรนะคะ ขำอะไรเอ่ย นะคะ นี่นะคะ เราค่อยๆแต่งเติมนะคะ สีสันลงไปนะคะ ครูปูใช้สี เหลืองทองนะคะ ลงเป็นพื้นผมนะคะ เพราะว่าผมเขามีความ เหลือบนะคะ เหลือบเป็นสีเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ต้อง อ่า เอาน้ำออกหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลา วาดแล้วจะไปโดนแก้วนะคะ แก้วน้ำนะคะ นี่นะคะ เราก็ลง ช่วงผมนะคะ ดูลักษณะผมนะคะ ทิศทางของผม เราก็ลงให้เต็มพื้นที่กันเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ พระเอกซุปเปอร์แมน ที่ออกมานะคะ แบบไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ อันนี้ก็เราอาจจะให้กำลังใจตัวเองก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้หลอกตัวเองนะคะ <laughs> ไม่ได้หลอกตัวเองนะคะ บอกว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ แล้วเราก็พัฒนาต่อไปนะคะ เราก็วาดออกมา ถึงแม้ตอนแรกอาจจะยังไม่ใช่ แต่ก็ใกล้เคียงนะคะ ยังดูออกนะคะว่า เป็นหนุ่มน้อยซุปเปอร์แมนนะคะ เราก็ลองถามคนใกล้ชิด เพื่อนสนิทดูนะคะว่าเราวาดออกมา เขาดูออกไหมนะว่าเป็นใครนะคะ ครูปูก็เริ่มใช้ วิธีนี้แหละค่ะ เวลาวาดภาพคนเหมือน ตอนฝึกวาดใหม่ๆนะคะ ก็จะถามว่ารู้จักไหมคนนี้ใครอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ถ้าสมมุติเขาทายถูกนะคะ ว่าเราวาดใครเอ่ย แล้วเขาทายถูกนี้เราก็จะมีกำลังใจ ฝึกวาดต่อไปนะคะ นี่ก็เป็น แรงบันดาลใจนะคะ จาก ประสบการณ์ของครูปูนะคะ ที่เริ่มฝึกวาดภาพคนเหมือนนะคะ พอเราวาดเสร็จเราก็ถามคนใกล้ชิด คนรอบตัวเราดูนะคะว่า รู้ไหมว่าเราวาดใคร ถ้าเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ อันนี้ต้องแบบพิจารณานะคะ พิจารณาตัวเองนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นขยันฝึกต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เอาไม่เหมือนไม่เป็นไรวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเหมือนก็ได้ เป๊ะเวอร์เลยก็ได้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ เราก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ไม่ใช่วาดไม่เหมือนรูปแรกก็ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว เราคงวาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ การที่เรายัง งัดศักยภาพของเราออกมาไม่ได้เนี่ย ก็เกิดจากการที่เราไม่ได้ทำซ้ำบ่อยๆนะคะ เมื่อเราทำซ้ำบ่อยๆ เดี๋ยวเรา อ้าว สีน้ำ ทำไมเราวาดสีน้ำได้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ครูปู เจอประสบการณ์กับตัวเอง จากที่ไม่ชอบสีน้ำ แล้วทำไมเรามาชอบสีน้ำ เพราะอะไรนะคะ เพราะยิ่งวาดเราก็ยิ่งสนุกนะคะ ยิ่งพูดเยอะได้นะคะ พูดไปแล้วก็ระบายไปนี่ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำได้นะคะ <laughs> พูดไปแบบไม่มีสคริปต์นะคะ ถ้ามีสคริปต์ครูปูคงพูดไม่ออกนะคะ คือเหมือนเหมือนกับว่า เฮ้ย เราโดน เอ่อ จริงๆก็ต้องมีสคริปต์ใช่ไหมคะ เวลาพูดน่ะ เราก็จะได้ พูดเป็นหลักการอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้พูดไปวาดไปนะคะ แนวอาร์ตอาร์ตนะคะ ศิลปะนะคะ ก็เลย พูดไปตามที่เรา คิดได้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ คิด คิด <laughs> คิดไปเรื่อยๆนะคะ คนฟังก็อาจจะแบบ งงๆนะคะ บางครั้งนะคะ ต้องขออภัยนะคะ <laughs> ถ้าคุณฟังแบบ เอ๊ะ พูดอะไรนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครูก็ วาดไปพูดไปนะคะ ให้สนุกนะคะ กับการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับ ทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้ เห็นวิธีการวาดนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราอยากที่จะทำสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามา เพิ่มเติมสีสันนะคะ สีสันก็คือสีน้ำตาลแดงนะคะ เพื่อให้ภาพดวงตาดูเด่นชัดขึ้นมานะคะ ครูก็จะใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ลงนะคะ ลงตามแนวนะคะ ช่วงลูกตานะคะ ตอนนี้เรามาเพิ่ม สีสันนะคะ สีสัน ของแสงเงานะคะ ให้ ชัดเจนขึ้นมานะคะ ว่าในคลิปอาจจะระบายไม่เสร็จนะคะ ก็ ระบายให้ชมกันนะคะ นี้เราก็มาใส่แสงเงา ช่วง ช่วงตานะคะ ช่วง เบ้าตานะคะ เราก็เน้นขึ้นมานะคะ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้ภาพเราดูสมบูรณ์ขึ้นมานะคะ เราจะต้องเก็บรายละเอียดแสงเงานะคะ จริงๆแล้วนะคะ ก็ต้องอาศัยเวลานะคะในการ เก็บรายละเอียดแสงเงานะคะ พยายามถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ออกมานะคะ เน้นนะคะ เน้น ด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ แสงเงานะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ช่วงปากนะคะ ครูปูก็จะตัดเส้นนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ตัดเส้น เน้นช่วงปากขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ก็ไปถึงมุมปากเลยนะคะ จะใช้สี เห็นไหมคะ เขาก็จะดูอมยิ้มขึ้นมานะคะ อมยิ้มนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วง รูจมูกนะคะ เป็น เพิ่มสีสันแสงเงาขึ้นมานะคะ จริงๆแล้วตรงนี้ก็จะต้องเน้น สีน้ำตาลแดงนะคะ น้ำตาลแดง ผสมสีส้มลงไปหน่อยนะคะ สีส้มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงขมับที่แบบ เข้มขึ้นมาเลยนะคะ ไล่สีนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วง รู้สึกว่า จะ เข้มเกินไปแล้วนะคะ เว้นช่วงโหนก โหนกแก้มไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นช่วงขมับนะคะ ระบายมา ส่วนช่วงนี้เราก็ไล่ ให้กลมกลืนกันไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ ค่อยๆไล่สีนะคะ ตรงนี้ก็ลง เป็นสีอ่อนไปก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นสี เข้มนะคะ ส่วนช่วง แก้มแล้วก็โหนกแก้มนะคะ แล้วก็ค่อยระบายนะคะ ดู สีนะคะ สังเกตสีนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ตัดเส้นนะคะ เน้นดวงตาให้คมชัดนะคะ อ่า นะคะ ตัดเส้นเน้นดวงตานะคะ ค่อยไป ใส่ แสงเงานะคะ ให้เด่นชัดขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วง ปีกจมูกนะคะ แสงเงาปีกจมูกนะคะ ส่วนช่วงผมนะคะ กลับมาที่ผมกันต่อนะคะ ช่วงผมนะคะ ลงสีน้ำตาลนะคะ นะคะ ลง ลากเส้น เน้นคิ้วขึ้นมาอีกนะคะ เน้นคิ้วให้ หนาแล้วก็เข้มนะคะ ลักษณะเด่นของหนุ่มน้อยซูเปอร์แมนนะคะ เราก็จะต้อง capture ออกมานะคะ มีลักษณะเด่นตรงไหนนะคะ ก็คือ ช่วง คิ้วและตานะคะ จะมีความคมนะคะ แล้วก็ลากเส้น อ่า นะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ ครูปูระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราค่อย เก็บรายละเอียดนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ครูปูระบายให้ชมกันประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เราลงสีให้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลงอ่า นี่นะคะ ใช้ สีเพิ่มนะคะ ลง แสงเงานะคะ สีสันนะคะ เดี๋ยวครูจะ ระบายให้เสร็จ นะคะ นี่ก็เป็นพื้นฐานนะคะ ในการระบายสีแบบง่ายๆ ใส่แสงเงานะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ วันนี้ วาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว สักนิดนะคะ เพิ่มเติมสีสันของปากนิดนึงนะคะ เพื่อให้ หนุ่มน้อยซุปเปอร์แมนดูยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ อมยิ้มนะคะ อมยิ้ม นะคะ วันนี้ก็ วาดให้ระบายสีให้ชมกันประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ